การศึกษาอิสลามเพื่อนำสู่การปฏิบัติเป็นความจำเป็นของพี่น้องมุสลิมทุกคน แต่ในขณะเดียวกันผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมที่มีความสนใจในศาสนาอิสลามก็ยังมีโอกาสได้เรียนรู้เช่นเดียวกัน โครงการอบรมผู้สนใจอิสลามมูลนิธิสันติชนได้ให้การสนับสนุนในเรื่องดังกล่าวมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมบรรจงบินกาซันประธานโครงการอบรมผู้สนใจอิสลามมูลนิธิสันติชนนะครับ ก็เป็นผู้ที่ดำเนินการโครงการนี้มาเป็นระยะเวลาประมาณสัก 27 ปีนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 นะครับ โครงการอบรมผู้สนใจอิสลามมูลนิธิสันติชนนะครับก็มีภารกิจหลักตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธินะครับคือการให้ ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอิสลามแก่คนทั่วไปนะครับที่สนใจอิสลาม แล้วก็มีวัตถุประสงค์ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับระหว่างชุมชนชาวไทยที่ไม่ได้เป็นมุสลิมกับมุสลิมให้มีความสมานฉันท์มีความเป็นปึกแผ่นเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบครับแล้วเราก็เปิดดำเนินการมาโดยให้มีการเรียนการสอนนะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึงเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ ในการเรียนการสอนหรือการอบรมนี้ก็มีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะครับ ภาคทฤษฎีก็เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาของอิสลามหลักศรัทธาหลักปฏิบัติเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็เรื่องของการปฏิบัติละหมาดนะครับ ก็เราจะมีการสอบประเมินผลด้วยนะครับโดยที่ไม่บังคับเพื่อเป็นการ ให้ผู้ที่มาเข้ารับการอบรมเนี่ยนะครับได้ ประเมินตัวเองว่ามาเข้ารับการอบรมแล้วเนี่ยได้รับความรู้ความเข้าใจไปมากน้อยแค่ไหน นอกจากนี้แล้วนะครับเราก็ยังมีกิจกรรมเสริมคือการเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกมาให้ความรู้ในบางหัวข้อนะครับที่น่าสนใจ นะครับเป็นบางครั้งบางคราวก็มีกิจกรรมเสริมเช่นกิจกรรมหรรษาวิชาการนะครับก็เป็นการให้วิชาการในรูปของplay and learn คือเพลินนะครับเพื่อให้คนที่มาเรียนเนี่ยมี ความสมัครสมานสามัคคีรู้จักกันในระยะเวลาอันสั้นๆนะครับ ก็หลักสูตรใช้ระยะเวลาประมาณ 15 สัปดาห์นะครับเป็นที่กล่าวมานี่ก็เป็นกิจกรรมในสถานที่ บางครั้งเราก็มีกิจกรรมนอกสถานที่เป็นประจำทุกปีนั่นก็คือ การออกค่ายนะครับไปเข้าค่าย การ ทำกิจกรรมกันในบางวาระโอกาสนะครับในจังหวัดใกล้เคียง นะครับ2 วันกับ 1 คืนเพื่อให้ผู้ที่มาเข้ารับการอบรมเนี่ยได้มีความสัมพันธ์ดีต่อกัน ก็เป็นสิ่งที่ ดำเนินมาตลอดระยะเวลา 27 ปี และในบางครั้งเราจะมีกิจกรรมพิเศษอย่างเช่นในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับเราก็มีกิจกรรมที่เรียกว่า1คนทดลองอดเพื่อ1คนจนเนี่ยได้อิ่มนะครับโดยการที่ให้ นักศึกษาที่มาเข้ารับการอบรมนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ย ได้ลองหัดถือศีลอดดูนะครับในแต่ละวันแล้วก็เราจะหาสปอนเซอร์หรือผู้อุปถัมภ์นะครับ บริจาค เงิน150 บาทเพื่อเลี้ยงดูคนยากคนจนในวันที่ผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยถือศีลอดซึ่งขณะนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ นอกจากการให้ความรู้แล้วก็ทำกิจกรรมภายในห้องอบรมที่มูลนิธิแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็ มีกิจกรรม ที่ถ่ายทอดให้คนภายนอกเนี่ยได้รับรู้ผ่านทางเพจของโครงการนะครับ แล้วก็บางทีเราก็อาจจะทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างเช่น กิจกรรมที่เราเรียกว่ามุสลิมบ้านเฮานะครับเราต้องการที่จะ สื่อสารกับพี่น้องชาวไทยในภาคอีสานนะครับด้วยภาษา อีสานนะครับเพื่อ ให้ชาวอีสานเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอิสลามเพราะว่า เนื่องจากมีความไม่เข้าใจหรือว่ามีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับอิสลามและก็สังคมมุสลิมนะครับเราจึงได้ทำกิจกรรมที่เรียกว่ามุสลิมบ้านเฮาขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารด้วยภาษาอีสานกับคนอีสานซึ่งถือว่ามีจำนวนมากในประเทศไทยเรานะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์เราจะได้นำภาพเนี่ยนะครับไปแพร่ในเร็วๆนี้เพื่อที่จะ สร้างความเข้าใจให้กับชาวอีสานครับ ครับในขณะนี้ก็มีกระแสที่จะสร้างความแตกแยกขึ้นในสังคมไทยซึ่งเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับเราเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยมีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาและเรามีองค์พระมหากษัตริย์นะครับเป็น องค์ศาสนูปถัมภกนะครับ ให้ความอุปถัมภ์ทุกศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดู นะครับทุกศาสนา ได้รับการอุปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์ของไทยฉะนั้นเราควรจะอยู่ร่วมกันโดยไม่มีการแตกแยกกันนะครับทุกศาสนานะครับมีพื้นฐานที่จะสอนให้เราทุกคนสามารถร่วมกันจับมือกันสร้างความสงบแล้วก็ร่วมกันพัฒนาชาติไทยได้โดยใช้หลักการศาสนาของตัวเองนี่ก็เป็นท่าทีของโครงการอบรมผู้ใจอิสลามมุทิสันติชนครับ